ข้อที่สามนะพี่น้องที่เคารพข้อที่สามพาพี่น้องมาชมซุ้มเรือนแก้ว ซุ้มเรือนแก้วก็คือซุ้มนี้ นี่ครับลักษณะซุ้มนี้ พระชินราชใบเสมาเนี่ย เป็นการสร้างโดยกษัตริย์นะพี่น้องครับ พระเนื้อชินในสมัยโบราณจะเป็นการสร้างโดยกษัตริย์เพราะฉะนั้น ฝีมือการแกะจะต้องเป็นช่างหลวงจะมีความประณีตมากเลยเห็นไหม ประณีตมากๆเลยนะครับซุ้มเรือนแก้วจะมี ให้เราได้สังเกตก็คือลักษณะของเสาซุ้ม ด้านขวาเนี่ยจะสูงกว่าด้านซ้ายเล็กน้อยถ้าเราวัดเห็นไหมครับเนี่ยปลายซุ้มสูงกว่า แล้วเสาเนี่ยครับลักษณะของเสานะฮะก็จะเป็นครับ คือ ดูเห็นไหมระยะห่างจากองค์พระอันนี้ชิดกว่าด้านซ้ายแล้วก็ สั้นกว่าหน่อยนึง อันเนี้ยด้านขวาเนี่ยยาวกว่าอยู่ห่างกว่าห่างจากองค์พระมากกว่าเห็นไหมครับ แล้วก็มีลักษณะคล้ายๆบอกว่าสูงยาวกว่าหน่อยนึงนะสูงยาวกว่า นะครับพี่น้องครับ นี่ครับด้านขวานะเดี๋ยวเราค่อยลงกล้องกัน แล้วก็ลักษณะของลายนะครับลายที่อยู่ ลายกระหนกนะครับหรือลายอะไรที่อยู่ข้างในเนี่ย จะมีความประณีตมากนะครับมีความประณีตและมีความเป็นเอกลักษณ์นะครับพี่น้องดูดีๆนะครับนี่ครับลายขีดลายขดต่างๆเนี่ยสองข้างเนี่ยจะมีความประณีตเป็นเอกลักษณ์มากเห็นไหมครับ นี่ครับด้านบนก็จะเป็นลักษณะของเกศบัวตูมนะครับมีลายมีมิติของพระเห็นไหมครับมีมิติของพระมีความคมพอประมาณ นะครับมีมิติของพระลายกระหนกต่างๆสวยงามมากนะครับพี่น้องครับ ซึ่งเวลาเราพิจารณาจะบอกว่าไม่มีการสร้างไม่มีอะไรเนี่ยเราดูก่อนดูที่องค์พระก่อน ดูที่องค์พระดู ดูความเป็นธรรมชาติดูลักษณะพิมพ์ทรง นี่ครับ ลักษณะของ คราบกรุลักษณะของสนิมต่างๆลักษณะของธรรมชาติเนื้อพระซึ่งองค์นี้เป็นเนื้อสำริดเราจะเห็นว่ามีความสวยงามมาก จะแตกต่างจากเนื้อชินนะสีสันแตกต่าง แตกต่างหมดแหละครับสำริดให้เรานึกถึงเนื้อสำริดนะครับภาชนะสำริดอ่ะ จะมีความคงทนสวยงาม สำริดประกอบด้วยโลหะหลักก็คือทองแดงกับดีบุกนอกนั้นก็ยังมีสังกะสีมีอะไรผสมอาจจะมีผสมเพราะโบราณเนี่ย ไม่มีความบริสุทธิ์อยู่แล้วไม่ใช่แร่บริสุทธิ์นะครับเห็นไหมครับนี่คือลักษณะของเส้นซุ้มเรือนแก้ว เนี่ยสวยงามมากเลยอย่างเงี้ย ส่วนตัวของอาจารย์นันมองว่าศิลปะที่สวยงามมากประณีตมากนะครับ ถอดแบบออกมามันก็จะขาดความเป็นธรรมชาติไงครับ <coughs> มันขาดความเป็นธรรมชาติ <coughs> แต่นี้เราจะเห็นความเป็นธรรมชาติสวยงามที่สุดเลยใช่ไหมครับพี่น้องครับงดงามมากเลย